สวัสดีจ้าพี่น้องพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้ากับช่องเอกเวียงป่าเป้าจ้า มาจ้าพี่น้องมื้อนี้มานาเด้อจ้า เข้าเจ้าเกี่ยวข้าวอยู่นาจ้าพี่น้อง จ้างแบบเหมาเด้อจ้า มีคนน้อยมานำจ้าพี่น้อง นี่จ้า เข้าเจ้ากำลังเกี่ยวข้าวจ้าพี่น้อง มื้อเช้าเพิ่นเกี่ยวไร่ตรงนาหลุบแล้วจ้ะ อันนี้กำลังเกี่ยวเกี่ยวข้าวเจ้าจ้ะ ไร่นี่ข้าวสิล่มแหน่จักหน่อยเด้อจ้ะพี่น้อง บรรยากาศดีดีเด้อจ้ะ เก้าคนจ้ะพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้าคนจ้ะ อ๋อสิบคน มีคนหนึ่งไปเกี่ยวอยู่มุมทางพู้นจ้ะ สิพาลงไปเบิ่งนาหลุบที่เขาเจ้าเกี่ยวมื้อเช้าจ้ะ มาลูกมา ใส่เอาหมวกแล้วแม่พาไปเบิ่งข้าวทางพู้นเด้อ โอ้ เกี่ยวเร็วอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง นี่จะเป็นนาหลุบเด้อจ้ะ ปกติสิมีห้วยน้ำกั้นเด้อจ้ะอยู่นี่ น้ำแห้ง บรรยากาศดีคักจ้ะพี่น้อง ลมเย็นเย็นเนาะจ้ะ ทางบ้านเพิ่นก็จะเฮ็ดจั่งซี้เด้อจ้ะ ตอนนี้ก็ยังใช้เป็นคนเกี่ยวเนาะพี่น้อง ก็สิเป็นฟ้อนข้าว แม่เลาว่ารอบนี้สิตากแดดประมาณสองแดดจ้ะพี่น้อง จั่งจะมัดเนาะ ก็สิจ้างคนมาซา มัดช่วยพ่อเลาคนหนึ่งจ้ะ นี่จ้ะ ที่เพิ่นเกี่ยวกันไปมื้อเช้านี้เนาะ ก็จะเหยียบตอเฟียงเนาะจ้ะ แล้วก็เกี่ยว แล้วก็วางฟ้อนข้าวลง เหยียบตอเฟียงแล้วก็วางฟ้อนข้าวลงจ้ะพี่น้องเป็นแถว เวลาเรามัดก็จะมัดง่ายเนาะจ้ะ ก็บ่รู้ว่าทางแบบบางบางจังหวัดหรือว่าบางบ้าน บางพื้นที่เนาะพี่น้องก็แล้วแต่เนาะจ้ะ บางทีก็อาจจะเฮ็ดบ่คือกันจ้ะ คือจั่งหนูไปหนูเคยไปรับจ้างเกี่ยวข้าวทาง อ่า ห้วยผึ้งหรือว่าทางอีกอำเภอหนึ่งนะจ๊ะ ที่เป็นผู้ไทยขึ้นไปทางนาคูอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นี่ล่ะจ้ะ เขาเจ้าก็สิแบบแบบบ่ได้เหยียบบ่ได้เหยียบตอเฟียงจั่งซี้แหมจ้ะ บ่ได้เหยียบตอเฟียงลงจั่งซี้เดะจ้ะพี่น้อง เขาเจ้าสิแบบเนอะๆแหมจ้ะ เนอะกอข้าวลงจั่งซี้แล้วก็วางฟ้อนข้าวลงเลยจ้ะ บ่ได้เอาฟ้อนข้าวแบบติดพื้นจั่งซี้เนาะจ้ะ เวลาเพิ่นก้มมัดเพิ่นก็ สิส่วนเอาข้างล่าง ก็แล้วแต่ความถนัดของของคนแต่ละพื้นที่เนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นเกี่ยวมือแรกเด้อจ้ะ ก็ต้องมามัดตากแดดประมาณสองแดดจ้ะ แล้วก็พอแล้วก็สิมามัดก็จ้างคนมามัดซอยแล้วก็ก็จั่งสิขนเนาะจ้ะ จั่ง จั่งสิจ้างรถสีอีกทีหนึ่งจ้ะพี่น้อง ข้าวบ่ทันได้ล้มคักเด้อจ้ะพี่น้อง มันจะล้มเฉพาะข้าวเจ้า อื้อหือ พี่น้องถ้ามีอีกะปูเนาะจ้ะ จีเนาะ มันมันใส่เกลือจักหน่อยข้าวเหนียวจ้ำเนาะจ้ะพี่น้อง บรรยากาศดีดีจ้ะ อยู่นาต้นไม้หลาย มีหม้องร่มหม้องเซาหลายจ้ะพี่น้อง ยามเกี่ยวข้าวก็ม่วนจั่งซี้ล่ะจ้ะ เกี่ยวข้าวคนหลายหลาย เปิดเพลงหมอลำไปนำจ้ะพี่น้อง เกี่ยวไปนำ ข้าวงามจ้ะ ข้าวตั้งดีขนาดเลย คันไถนาอีพ่อเลาแปลนแปลนจ้ะพี่น้อง เบิ่งรวงข้าวเลาจ้ะ จ้ะ ปีนี้ยังถือว่ากอแบบบ่ใหญ่คักเด้อจ้ะพี่น้อง มีอยู่ปีหนึ่งกอข้าวแบบลงไปยืนนี่เกือบเพียงหน้าผากเราเลยจ้ะพี่น้อง ข้าวงามคักค่ะปีน่ะ ปีนี้ก็ก็ได้อยู่จ้ะ งามอยู่ เกี่ยวง่ายจ้ะ ข้าวกำลังพอดีเกี่ยว เอาคนน้อยมานำจ้ะพี่น้อง ร้องหาลัดทุ่งอยู่จ้ะ ร้องหาแม่ ไคอยู่น้ำอยู่ห้วยมันบ่อันนี้จ้ะ น้ำบ่หลาย เพิ่นข้ามมาหาแม่ได้อยู่ บ่มีน้ำ ไต่ขัวเด้อจ้ะ เป็นไดแม่จอย พ่อเขานอนแม่นบ่ <laughs> อีพ่อว่าอันได้ยินแต่เสียงพ่อใหญ่ป่องคือเว้าเก่งแท้เพิ่นว่า แม่ใหญ่ปิ๊ก เกี่ยวข้าวเร็วขนาด
ลมมันสวนกันไหมนั่งมันเกี่ยวหยากไหม
มันล่มมามามาใส่กันเนาะมันบ่ล่มไปไล่เดียวไหม
บ่บอกบ่บอกมันมีตัวนั้น
<laughs>
เอ้ามึงฟังไปนำ
เว้าเรื่องตลกแม่นบ่
เออ
ให้หมู่ฟังไปนำ
เรื่องซาแซ่แล้วบางอย่าง
ยาร่อนก็บ่ใส่หมวกเป็นตาฮ้อนให้พุ่น โอ้ยคุณเอกมาแล้ว โอ้โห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 คุณแม่
ไม่อะไรวะ
มาแล้ว
อันนี้ท่านนั้น
โอ้ใครอยู่มันล่มมันล่มเนาะปะติกเนาะ มีลมพัดก็บ่อันนี้ปานใดดอก
จุดจะตั้งจุดจะตั้งเด้สามตัว
บ่เอาเนาะคันบ่มีลมนี่โอ้
มีลมนะครับ
เด้อเอ้ยคันบ่มีลมนี่ร้อนคือหยังนี่ค่ะ
หมอบอกหมอบอกนะนี่ท่านหลายเด้
พี่น้องเขาเจ้าเกี่ยวข้าว
โอ้คนนี้วะ นี่ท่านหลายคน
ป้าแลก็เก่งขนาดป้าปีนี้เท่าใดล่ะป้าปีนี้เท่าใดล่ะ
เจ็ดสิบสามบ่
เจ็ดสิบแล้วบ่ ป้า เจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสองเลยนะ ได้แล้วมันธรรมดาเด้
เจ็ดสิบสอง ปะติ๊กเท่าใดก็
หกสิบสาม
หกสิบสามพุ่นน่ะมีแต่ผู้ยังแข็งแรงอยู่เนาะ คณะหมอลำซิ่ง
เขา ทำงาน เพราะไงหกสิบสองอันนี้นั่น
หกสิบเจ็ดสิบ
หกสิบสองนี่ เต็มเต็มหนึ่ง หกสิบสองสิเต็มเต็มแล้ว ปีใหม่ท่านว่านี่แมนน่ะ เต็ม
อืม
ไม่กับเป็น สอง
ฮะ
ปีใหม่เจ็ดสิบสองป้าเจ็ดสิบสองเขาเจ้ายังแข็งแรงอยู่
ใช่
บ่ได้เกี่ยวโดนเลย
จะคนตะกี้เนาะ
บ่ได้เกี่ยวข้าวสิเป็นบ่แม่นสิบปีแล้วเด้ป้า
เขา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 งามคักใจมาก
ข้าวงามแม่นบ่แม่จอย
งามอยู่เด้นี่
เขางามไม่น่า
พ่อเจ้าห่วงใหญ่เนาะห่วงห่วงหนักเนาะ
นักความนักคักนัก
อืม
ปวดมือใหญ่เลย
<laughs>
ต้องมาแง่อยู่แล้ว
ของพี่น้องเขาเจ้าเกี่ยวข้าว อากาศดีค่ะ กระเป๋าน้อยผู้ละผู้ละอันผู้ละอันใส่เอว
อืม
โทรศัพท์ <laughs>
โอ้ใส่บ่มันใส่เงินได้นั่ง โทรศัพท์น้อย เครื่องกดปุ่มนะ <laughs> ให้อันมันรูดไปรูดมายากใส่บ่เป็น
ใครอยู่หลายคนอั่นเข้าร่มก็คราวเดียว เคยไปรับจ้างทางทางภูทางบ้านบักนาวแม่ปาติก อันเข้าร่มแบบนี้ล่ะมีน้ำอยู่ข้างล่างบัดทีนี้โอ้ยได้ย่างขาพร้อมจั่งซี้แหล้ว
เกะกะเกะกะ
ฉะนั้นแห้งเอายากอีนั่ง
แม่นลุง
คันคันมีน้ำพร้อมนี่ ไปยากพร้อม
ไปยากได้ย่างขา
บ้านเฮาก็มีคือกันบางบางบางทงไหม บ้านเฮาก็มีคือกันบางทง เขาล่มแล้วเกี่ยวยังน้ำไหม
ใครอยู่คันบ่มีปิงเนาะ <laughs>
บ่มีหรอก เดี๋ยวนี้
พู้น
นี่
โอ้พ่อใหญ่ดอนสู้คัก
จริงคือแตะเก่านี่ไว้บ่ได้ว่าดอก
ป่านแม่นข่อยก็ได้
อืมแต่กี้มันเป็นห้วยเดะมันก็เป็นห้วยแหละจ้ะพี่น้องซุมื้อนี้ก็เป็นห้วยนะจ้ะแต่ว่าแต่ก่อนกี้ ห้วยมันสิคือจั่งมันกว้างกว่านี้แหมจ้ะ ที่มักมาเล่นน้ำกับหมู่เนาะ นาถัดนาถัดไปอีก อีกคลองหนึ่งจ้ะ นาหมู่ สิมักมาเล่นน้ำนำกันอยู่นี่ มันเป็นห้วย เออนาห้องแล้ง สมัยแต่เราน้อยน้อยเนาะพี่น้องเขาเจ้า อั่น ลุงเพิ่นสิใส่โต่งแหมจ้ะใส่โต่งไต่ห้วยเนาะน้ำมันไหลไปเป็นเด็กน้อยเราบ่รู้จักหยังเนาะพี่น้อง เอาอันนั้นเอาอันนี้ใส่เฮ็ดยามแม่เลาเฮ็ดแนวกินจั่งซี้เอาแกนบักหุ่งใส่ไปให้มันลอยไปติดด่างเขาเจ้าจั่งซี้เนาะนำไปเบิ่งบัดทีนี้มันก็อยู่บ่ไกลเนาะจ้ะม่วนคัก มาแล้วอีแม่
เดี๋ยวก็มีหน้าที่จับ จับ ขับรถเร็ว
ได้หยังมากินน้อไปเบิ่งกันน่ะ
มันก็จับถึกเลย จับถึกเลย
โอ้เขาเจ้าก็เกี่ยวเร็วเนาะลงคราวเดียวไร่นาบักใหญ่เนาะเนาะป้ามันก็เร็วเนาะคนมันหลายเนาะสิบคนคราวเดียว ไร่ใหญ่ก็เกี่ยวคราวเดียวจ้ะพี่น้องมึง โอ้แม่ใหญ่รอนเก่งคัก อืม ไปจ้ะพี่น้องไปเบิ่งเถียงก่อนว่าคนน้อยเฮ็ดอิหยังอยู่ ยายเพิ่นออกมาแล้ว นำก้นแม่เด้อจ้ะพี่น้องเอิ้นแต่แม่ขับธงอยู่ ชึบชึบ จ้ะ เถียงนาน้อยของเรา แต่กี้มักเอาถ่านเขียน ข้างเถียงโอ้ข้าวปุ้นบ่แม่ <laughs> กินลูกกิน เอิ้นแต่แม่เบิดมื้ออยู่ถ่ายเบิ่งคนน้อยกินข้าวปุ้นก่อน เอากินแซ่บบ่ กินเลยครับ
มาหิวกับปุ่นเพิ่นว่า
อืม เอาวางเกิบแม่ถอดให้มา กินเลยลูกกินเลย
ใส่ได้หลายหน่อยเพิ่นว่าบางอย่าง
อืม
น้ำปลานี่มักคักเอากระเทียมผู้ใดเอากระเทียมกูมาถึงสู
ใช่อ่ะกินได้ลูกยกใส่ขึ้น ค่อยๆลูกค่อยๆเออ พุ่นน่ะ โอ้เป็นตาแซ่บแท้ลูก อร่อยไหม ยกนิ้วเลยแซ่บหลาย ให้แม่กินน้ำในด้ามา แม่กินน้ำใน จ้าพี่น้องเฮาก็สิพามาเบิ่งบรรยากาศอยู่ทุ่งนาเด้อจ้าเกี่ยวข้าวจ้าพี่น้องมื้อที่สองจ้า เด้อจ้าบรรยากาศ ป๊าดพี่น้องข้าวงามคักจ้า ลมพัดกินดีจ้าพี่น้อง บรรยากาศดีดีจ้า เหลียวไปไสกะเหลืองเนาะข้าวงามคักจ้าพี่น้อง นี่จ้า เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งเด้อจ้า ที่เขาเจ้าเกี่ยวข้าวเนาะมื้อนี้ สองไร่สุดท้ายจ้าพี่น้อง ก็เป็นเวลาประมาณเกือบจะ สิบเอ็ดโมงแล้วจ้ะพี่น้องเพิ่นอาจจะเกี่ยวไร่ไร่นี้เนาะจ้ะแล้วก็อาจจะพักกินข้าวแล้วก็จะมาเกี่ยวไร่นี้ต่อจ้ะ
เป็นอย่างพามาเลย
โอ้ยขึ้นไปเบิ่งอั่นหน้าโน่นบ่น่าหม้องโน่นบ่ได้เคยขึ้นไปเบิ่ง
ใส่
หลายปีเลยเด้แม่จอยโน่นพุ่นล่ะ
ใส่
เป็นตามีอนาคอนดาบ่ล่ะ
ใส่
โน่นพุ่นแหมโน่นเพิ่นที่มีอั่นหน่อไม้จีนแหม
ได้นี่ตัว นี่ตัว
<laughs> หกกว่าบาทเนาะ
นี่พ่อแรก
พุ่น
นี่ดีนะ
โอ้แบ่งกันบ่อันโซนผู้ชายกับโซนผู้ชายบ่แต่ก่อน <laughs> โซน
ไว้ไปว่าเขากันบ่ได้บ่แบงบ่แบงเขา
โซนผู้หญิงกับโซนผู้หญิงบ่
แบงเขาเจ้าอยากก็หุ่นกันเขาเจ้าไป
อ๋อ
แต่ก็ใช้ทักลงใส่นะ
เออแล้วแต่หม่องว่าติคุยถูกคอกันก็มีเรื่องให้คุยบ่ ป้ามาอยู่เซลไว้นำยายเอกยังว่ายายเอกกำลังสิ
ไอ้สบาย
บ่เนาะ <laughs> คนรออยู่พุ่นว่าซั่น กำลังถ่ายเด้นี่ อีแม่ว่าอยู่เหลียวให้นี่เพิ่นสิมาว่ากันกินข้าวเที่ยงพอดีบ่นาง
เออเออเออ มันก็สิเที่ยงพอดีจักโมงเลยยันนั่ง
แม่น บ่แม่นสิสิบเอ็ดโมงแล้วบ่แม่จอยก็สิเที่ยงพอดีเด้เนาะ
เดี๋ยวนี้
สิบเอ็ดโมงสิบนาที
เดี๋ยวนี้
แม่น
ก็สิแล้วอยู่เนาะ
ใกล้แล้วล่ะใกล้ฮอดใกล้อันนี้แล้วล่ะครึ่งไร่นี่ละ
มันก็ส่ง
พอดีกินข้าวเที่ยงแล้วเหลือให้นั่นโอ้บ๊ายบาย โน่นทางพุ่นบ่ได้ขึ้นไปหลายปีแล้วจ้ะ เขาเจ้าปลูกอ้อย โอ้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  หัวซักแล้วพี่น้อง ป๊าดพี่น้อง คือสิเข้าไปบ่ได้ดอกมันรกคัก ตะกี้ขึ้นมาเอาหน่อไม้กับแม่เพิ่นอยู่ในดอนนี่ล่ะจ้ะดอนป่านี่ล่ะ มากระเซกจ้ะพี่น้อง อืมยามมาลากินสิแซ่บแซ่บ อืม ได้บรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะมื้อน่ะ มันเขาเจ้าเกี่ยวข้าวจ้ะ ข้าวมันตรงดีเนาะพี่น้องเพิ่นก็เกี่ยวคราวเดียวจ้ะ มื้อที่สองบ่ายก็แล้ว แต่กี้ก็ไปรับจ้างจั่งซี้ล่ะพี่น้องหนูก็เคยไปรับจ้างคือกันจ้ะ มื้อละสามร้อยห้าสิบเนาะ คันสี่ร้อยนี่สิเป็นแบบ น่าจะเป็นแบบมีน้ำเนาะจ้ะพี่น้องเพิ่นก็สิจ้างเป็นอีกราคาหนึ่งเด้อจ้ะคันข้าวล้มก็สิเป็นอีกราคาหนึ่งเนาะสี่ร้อยจั่งซี้ ลางหม้องก็เทิงเทิงภูจั่งซี้ทางขึ้นไปทางห้วยผึ้งทางนาคูเนาะก็สิประมาณสี่ร้อยสี่ร้อยห้าสิบจ้ะพี่น้องแต่ว่าเขาเจ้าสิสิบ่ได้เลี้ยงข้าวอะนะ จะเลี้ยงข้าวแบบว่ามื้อเดียว มื้อเช้าหรือมื้อเที่ยงจั่งซี้อีกมื้อหนึ่งเราก็ห่อไปเองจั่งซี้เนาะ อันนี้มือโปร มือโปร
จ้าคนรอหัวล้นเป็นคนบ้านี่แหละเกี่ยวข้าววันนี้
<laughs> มือโปรแม่นบ่พ่อดอน <laughs> บ่ายก็แล้วแล้วนี่คราวเดียวหนึ่ง
จ้าบ่ายสองจ้า
เร็วเนาะ แม่นข้าวตั้งคักเนาะพ่อดอนเนาะ
น้ำเนาะ
เกี่ยวง่ายข้าวบ่ล้ม
มันเป็นมองน้ำมองบางนี่เขาเป็นเขาบาง
จ้า ข้าวบางแม่นบ่
ที่การกระบางมันหนาเนาะ
อืม
คือน้ำขอบมันเป็นหนาเลยวะมันมันหนาขอบมันใส่มันไม่น้ำขัง คือหมดขังบอกกระดอมันบางมันเราแต่
อืมบางกว่าทุกปีอยู่แม่นบ่
บางเนาะ ผู้ปีมองมองบางไม่ได้สั่น
แต่ห่วง ห่วงงาม
อืมหัวไง
มีปีหนึ่งกระโดดลงไปคันไถนาโอ้จนสิฮอดหน้าผากเนาะ
เฮ้ยตัวม้วนแล้ว
ปีนั้นงามคัก
ปีก้อนปีเรื่องนั้น
นี่จ้ะ
โอ้กับมันหนานั่นไปว่าเป็นได้
มือโปรมือโปรเกี่ยวเร็ว
ใช่ ถูกก็มีอ่ะ เนี่ย
เธอก็ว่า อืม
หลอกหัวโล้นมันคนบ้านนี่แหละ เอาก่อน หาเกี่ยวข้าว
เอ้าอ๋อเกี่ยวพอดันเป็นคือจังเกี่ยวอันปลายมันโค้งๆแม่นบ่
เกี่ยวปลดครับจ้าเกี่ยวปลดจ้าเกี่ยวเหนือจ้าเกี่ยวเหนือจ้า
อ๋อเกี่ยวปลาโลด อ๋อ
เหนืออีสานเหนืออีสาน
เป็นตาเร็วเนาะ
เหนืออีสานนิดนึง มันห่วงหน่อยได้มันหนัก เดี๋ยวประมาณ
ห่วงมันหนักบ่พอดอน
ฮะ
ห่วงมันหนักบ่
อืมนะต่อนักดี มันยาวเลย ถ้ากับบ่ถึงยาวเลยมันปานกลางเนาะหันยาวมันตกอีกเลย
อืม สิลงพี่อีกเนาะ
อ่ามันลงอีกอันนี้เขามัน น้ำบ่ได้ขาแต่ว่า มันน้ำบ่เสมอก็ได้มันก็ยังขาดช่วง
มันก็มีบอลบอลงามบอลขี้ร้ายเนาะ
อืมมันเลยเป็นที่นี่แหละผลขาดช่วง ผลทิ้งช่วงมันก็เป็นอย่างนี้
อืม
ฤดูกาล เอาเร็วๆเขาจังน้อยมันตกมาอีกแล้วมันทำเม็ดบัดนี้
นี่ล่ะเสาร์เสาร์อาทิตย์นี่คนเกี่ยวหลาย
เนี่ยเอาที่ไหน
แม่นคนเริ่มเกี่ยวเพราะว่าเขาย้านฝนมาอีกแล้ว
เอาที่ไหนเนี่ย เป๊ะเลยอ่ะ
เฮ้ยพี่น้องแม่งจับเบียงจ้ะ
ฮะ
โอ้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  แม่ง
จะไปบ่ายเลยมันตอดดากเลย
เออ
แรงดำเลย
อืม แม่จอยเป็นจั่งใด
โอ้ได้แล้วได้เงินแล้วบัดนี้
ได้
รอดแล้ว
<laughs> สวดแล้วเห็นคันไถนาแล้วดีใจเลยแม่นบ่
ได้แล้วได้เงินแล้ว
สวดแล้ว
โอ้ได้ก้อนหมูน่ะเงิน
ฮอดคันไถนาก่อนหมู่ พ่อใหญ่ป๋องบ่เอาลำโพงมาเปิดเนาะ
ว่าวันนี้มาเสียมานั่งแต่ว่าคนเต็มรถเลย
<laughs> สมาชิกหลายเนาะ
ขึ้นไปเออขึ้นไปเรื่องต้น
คนสิบ่มีหม้องนั่ง
คนสิบ่มีหม้องนั่ง
เออแม่นแม่นตามคนผู้หนึงอยู่แหละ
ทีมงานนะ
ก็คือแต่เรียกว่าจับตัวเรียกมันเศร้านี่โอ้คนหลายเว้ยว่ะ
เจ้าเจ้า
แต่บางสามคนเนี่ยเอามาได้อยู่ แต่ว่ามันเกินสามนะ
ใครอยู่บ่มีน้ำเนาะแม่ป๋องเนาะเกี่ยวง่ายอยู่
เออ โอ้ยพี่ไก่มีดิ
บ่
ไก่มีน้ำเลือนั่น ให้นั่นยังให้นี่ก็ยังอยู่นี่
อืม
ยังแก่หุ้น ครับมุมสุดหุ้น นำ ได้นี่ ให้ก็ยำ แต่ว่าปีนี้บ่มีสบาย
ปีนี้เกี่ยวง่ายแม่นบ่
แมนย่างก็ย่างง่าย
โล่งเนาะคันไถนาพญาลาแฮงโล่งคักเบิ่งพี่น้อง
บ่มีไอ้ขาแต่ว่ามีมีให้ว่านี่อยู่ก็ไฟนั่น
ให้กอไผ่บ่หม้องใกล้ๆห้วยบ่ใหญ่
แก่นั่นเออ เออนั่น
อ๋อให้ใกล้ห้วย
แก่ทึ่งๆนะ
มันลักเอาได้ใครลักไปไว้หน้าดิแค่นะ
มองก็ไฟนั่น
<laughs> คันไถนาเลาแปลนเนาะพี่
มันดูด มันดูดเกือบ แม่แม่น้ำให้น่ะเมื่อวาน มันถอดเกือบย่างไหม
คันไถนาเลาแปลนอีหลีน่ะ โอ้ยคันขาพี่น้อง
เกือบเกือบพูดนะตอนลงไปเรื่องนี้มัน เบิ่นขึ้นมาเนี่ย
มันต้องใส่แต่ถุงเท้า ง่ายเกี่ยวข้าวใส่ถุงเท้า
มันมีน้ำดิ อันอันนี้น้ำมันเย็นบัดนี่เออ
ป๊าด
อ่า
เกี่ยวแม่ยายจอยคมคักจุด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 
โอ้เกี่ยวคู่มือนี่น่ะ ซื้อสามปีได้เกี่ยวนี่
โอ้นี่แม่ซื้อมาบ่มีเจ้า
ไม่ได้เปลี่ยนใหม่จักเทื่อนี่คู่นี่
ลืมเบิ่งซะ
โดนคักเนาะ
แม่น ใส่แต่อันนี้ละ
โง่กลับเป็นบ่ยายจอยบัดทีนี้ <laughs> รัดเขาพอดีละแล้วให้กินข้าวเที่ยงพอดี
รัดเขาตัว แม่นสิขึ้นกินข้าวได้บัด
พอดี กินข้าวแล้วสำบายแล้วบัดทีนี้จุยอีกไข่หนึ่งก็แล้ว
แล้วทางไหนบอกพ่อบอกร้อนผู้เดียวน่ะ
กับอันกับน้าเอฟบ่สองคนจ้ะ
บ่ ลุ่มทุ่มนี่เนาะ ทุ่มทุ่มนี่ละก่อน
บรรยากาศดีดีเข้าน้ำบ่แม่จอย พูนกระติกน้ำอยู่สวนพุ่น <laughs> ใครอยู่คันไถนาแปลนสิขึ้นหม้องใดก็ฮอดมีหม้องนั่ง
แต่ว่าไม่ใช่ลาบมีเลยนะ
มื้อเช้าก็ได้มื้อเช้าก็ได้ถุงเท้าคู่หนึ่งอยู่ตลาดนัด ถุงเท้าคือเห็นแม่จอยใส่มันเป็นตาใส่ดีแหมอันที่มันมีอันตีนออกมานำแหม มีถุงออกมาเออนั่นล่ะแบบนั้นล่ะ
ใจดีจังไหนมันขาดได้แม่
เอาบ่
แม่สิฟ้อนี่ก็ได้
<laughs> นั่นเด้น้ำน้ำฟิวข้างหลังนั่น ได้สมอีหยังมากิน
มันยังมีหอดกล้วยมีหอด
มีทุกทุกทุกสมแม่นบ่ บ่มีหมักอันนี้นำตัวนี้พี่น้องเบิ่งอีหยังก่อนล่ะอีหยังก็ฟิวอัน มะม่วงหาวมะนาวโห่แหม
นี่บ่
แม่นเห็นเด้บักม่วงหาวนี่
ไปเอาอยู่ไหนเงี้ยพญวิไลนี่
อันสีชมพูมะม่วงหาวมะนาวโห่ หมูแม่นยีรอเป็นแต่เมื่อยคักเนาะเบิ่งแหน่หมวกก็บ่ใส่
ไม่กระสูเลย
โอ้ย
จะไหนค่ะ
ผ้าก็ว่าเสื้อมัดหัวนั่น เอากินน้ำ
หมวกก็บ่ยอมซื้อ
น้ำก็น้ำก็ได้เสิร์ฟบ่แม่จ้อย
เมื่อยสู้เมื่อยสู้ เมื่อยสู้
ก็ได้
เสิร์ฟคนสลา
มีแต่มีแต่ผู้สูงอายุบ่ขนาดนี้
ใบรุ่นบ่มี
สูงกับเบิ่งสภาพไปแหน่มึงอ่ะสู้เอา
อืมพี่มันหยำเป็นตาแสบเนาะ โอ้เข็ดแขวแทนเด้
มั่วผม
มันบ่มีมะขามตุ๋ยบ้าน่ะ ไม่มีมะขามตุ๋ยมีมะขามตุ๋ย
มะขามมะขามอ่อนเนาะมะขาม
มะขามมาตุ๋ย
อือหือ
แม่ตัวบอกให้แม่เอามาอยู่
<laughs> เอาสู้สู้
ผีปอบก็คักเนาะมันก็ไล่เอาคนเดียว
นี่พากิน
ไปจ้าพี่น้องเดี๋ยวเราสิขึ้นไปเถียงเด้อจ้ะไปเบิ่งคนน้อยก่อนจ้ะ อุ้ยตั๊กแตนจ้ะพี่น้อง นำคันไถนาเนาะ บรรยากาศดีคักจ้ะพี่น้องหลายปีแล้วจ้ะที่บ่ได้แบบ บรรยามาเบิ่งบรรยากาศแบบนี้เนาะเกี่ยวข้าวแต่กี้เราก็เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพเนาะ พอดีกลับมาเล่นบ้านก็มาพ้อ ยามพ่อกับแม่เพิ่นเกี่ยวข้าวพอดีก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ เกี่ยวแล้วก็มัดแล้วก็ขนขึ้นลานเนาะจ้ะ ก็จั่งสิได้สีอีกหลายมื้อพู้นล่ะจ้ะพี่น้อง พู้นน่ะเสียงคนน้อย อยู่เถียงเถียงก็แปลนดีดีพี่น้องมีหม้องให้เด็กน้อยแล่นเล่นพร้อมจ้ะ คนก็ฟ้าวเกี่ยวข้าวนำฝนจ้ะพี่น้อง หว่างสองสามมื้อคืนหลังบางอย่างนี่มันอยากลมอยากครึมๆมันก็ย้านฝนตกเนาะบางเจ้าเขาเจ้าก็เริ่มสิเกี่ยว เสาร์อาทิตย์นี้กับอีกช่วงประมาณ สามสี่มื้อนี่ไปข้างหน้าจ้ะคนก็สิ เริ่มเกี่ยวข้าวกันหลายแล้วจ้ะถ้ามันลมคักข้าวมันก็สิลงเนาะ ก็สิล้มก็สิเกี่ยวยากจ้ะพี่น้อง เด้อจ้ะพี่น้องเดี๋ยวสิมาถ่ายให้เบิ่งใหม่เด้อจ้ะช่วงบ่ายๆจ้ะเดี๋ยวรอเขาเจ้ามาเกี่ยวไร่นี่เนาะจ้ะพี่น้องข้างๆเฮานี่จ้ะ ป๊าดหญ้าไม้ยายลาบจ้ะพี่น้อง หญ้าไม้ยายลาบถ้าเฮาตองมันปุ๊บมันสิหดทันทีเนาะพี่น้องอัศจรรย์เนาะจ้ะเบิ่ง หนูสิตองให้เบิ่งเด้อ ก็สิหุบเลย นี่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง เรียบร้อยจ้ะพี่น้อง เป็นเออเติดเลยจ้ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเกือบจะสี่โมงแลงแล้วจ้ะพี่น้อง บ่ายสามสี่สิบจ้ะ พุ่นน่ะเขาเจ้าเกี่ยวแล้วเบิดแล้วพี่น้อง เหลือแต่มัดจ้ะ มือใหม่พุ่นละ เรียบร้อยจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ โอ้ลมเย็นดีคักจ้ะพี่น้อง พี่พ่อกับแม่กับหลานเพิ่นก็พากันออกเมือแล้วจ้ะพี่น้อง จ้างก็เพิ่นเหมาเนาะพี่น้องก็สองมื้อจ้ะมื้อวานกับมื้อนี้เนาะจ้ะมื้อนี้ก็แล้วประมาณน่าจะประมาณสักบ่ายสามน่ะจ้ะพี่น้อง เพิ่นพากันเกี่ยวแล้วเนาะสินั่งเซาเมื่อยอิหยังนี่ล่ะ สวนทางกันอยู่จ้ะบางอย่าง เพิ่นพากันขี่มอเตอร์ไซค์ออกเมือกัน นี่จ้ะ จ้ะพี่น้องก็ขออนุญาตปิดคลิปเด้อจ้ะพี่น้อง ไปคลิปเกี่ยวข้าวเด้อจ้ะหน้าวัดป่าเด้อจ้ะอยู่อำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์เด้อจ้ะพี่น้อง คนอีสานบ้านเฮาเนาะจ้ะ อย่าลืมเด้อจ้ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เด้อจ้ะกดติดตามให้ช่องน้อยๆของเฮานำเด้อจ้ะช่องเอกเวียงป่าเป้า Channel จ้าพี่น้องบ๊ายบายจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อจ้า